สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านและ เอฟ ซี บอสโจพร้อมกับ เอฟ ซี เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราสำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราปีนี้ก็น่าจะหรือคงจะได้รับ รางวัล คมชัดลึกอวอร์ดเป็นปีที่สอง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคงจะได้รับ ก็ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับสำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือซุปเปอร์สตาร์น้อยขวัญใจมหาชนของเรานะครับ สำหรับ <coughs> สำหรับน้องก็ได้ทำการแสดงอยู่ใกล้บ้าน น้องก็ได้ เดินทางกลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านของน้องคืออยู่ที่บ้านน้องคู ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับ คืนนี้และ เมื่อคืนเมื่อวานนี้น้องก็ได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านของน้อง และ สำหรับผลงานการแสดงคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้คือคืนที่ผ่านมาคือเมื่อคืนนี้ อยู่ที่อำเภอคอวัง จังหวัดยโสธร พ่อพ่อแม่แม่ ก็เดินทางมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและหนาแน่นเป็นจำนวนมากสำหรับ เมื่อคืนนี้ ถ้าเป็นภาษาเก่าๆของบอสโจก็คืออายะ เต็มครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมา ก็ถือว่าโอเค เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งยังหนาแน่นเช่นเคยนะครับ และสำหรับค่ำคืนนี้ <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งและพร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เดินทาง <coughs> มาทำการแสดงอยู่ที่ วัดพระโรจน์ ตำบลหนอง สางใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ผมก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี และพ่อพ่อแม่แม่เขตบริเวณอำเภอม่วงสามสิบและอำเภอใกล้เคียง เดินทางมาให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราเยอะๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้อยู่ที่วัดพระโรจน์ ตำบล <coughs> ตำบลหนองสางใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีและ ท้ายคลิปผมก็ฝาก ภาพยนตร์คายอ้อนะครับสำหรับคายอ้อก็จะทำการฉายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ